สวัสดีค่ะ เรียนท่านคณะกรรมการทุกท่าน ข้าพเจ้าชื่อนางสาวรุ่งทิวาคำปรีดา ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู ยังไม่มีวิทยาฐานะ ที่โรงเรียนบ้านโนนกกขา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา เลยเขตสอง ประวัติโดยคร่าวๆของโรงเรียนนะคะ โรงเรียนบ้านโนนกกขา มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สามร้อยหนึ่ง คน จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง จนถึงระดับชั้นป หก นะคะ ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติงานปฏิบัติหน้าที่การสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ในชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่สาม และชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก และได้จัดการเรียนการสอนในรายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สามค่ะ สภาพปัญหาโดยทั่วไปของโรงเรียนบ้านโนนกกขา ในการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ในระดับชั้นป หนึ่ง ถึงชั้นป สาม และชั้นป สี่ ถึงชั้นป หก การจัดการเรียนการสอนในวิชาวิทยาศาสตร์ นักเรียนยังไม่มีประสบการณ์หรือขาดโอกาสทางด้านการจัดการเรียนรู้ที่เกิดประสบการณ์โดยตรง โดยที่โรงเรียนของเรายังไม่มีห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ ดังนั้นคุณครูผู้สอนนะคะ จึงเห็นความสำคัญ แล้วก็หาวิธีการแก้ไขนะคะ ที่จะจัดการเรียนการสอนอย่างไร ที่พัฒนาคุณภาพของผู้เรียนให้อยู่ในระดับเยี่ยมนะคะ โดย โดยคุณครูนะคะ ได้หาแนวทางก็คือการจัดการเรียนการสอนแบบ ห้า อี ซึ่งการจัดการเรียนการสอนแบบ ห้า อี นั้นจะช่วยกระตุ้นนะคะ การเรียนรู้ของนักเรียนเป็นการลงมือปฏิบัติจริง เป็นการเชื่อมโยงความรู้นะคะ ทำให้นักเรียนเกิดทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งนำไปสู่ความรู้ที่คงทนนะคะ ในชั้นป หนึ่ง นะคะ หน่วยการเรียนรู้เรื่องโครงสร้างของพืชนะคะ คุณครูก็ได้นำกิจกรรมการจัดการเรียนการสอนแบบ ห้า อี นะคะ มาใช้ในกระบวนการ โดยขั้นที่หนึ่งนะคะ ขั้นสร้างความสนใจ คุณครูก็คิดหาแนวทางนะคะ ก็เลยนำสิ่งมีชีวิตก็คือพืชนะคะ ซึ่งมีอยู่ในแถวแถวบ้านเรานะคะ เป็นพืช พืชผักนะคะ ที่เรียนคุ้นเคยอยู่แล้วนะคะ คุณครูก็ได้นำมา ให้นักเรียนได้ศึกษานะคะ วันนี้ได้นำต้นพืชนะคะมามาทำการทดลองมาทำการศึกษา นะคะ จำนวน ห้า ชนิดนะคะ ได้แก่ชนิดที่หนึ่งก็คือ ต้นมะเขือนะคะ ชนิดที่สองนี่ก็คือต้นพริกนะคะ ชนิดที่สามนะคะก็คือต้นหอม ชนิดที่สี่ก็คือต้นผักชี ชนิดที่ห้าก็คือต้นมะละกอนะคะ นักเรียนนะคะได้จัดแบ่งกลุ่มนะคะทั้งหมด ห้า กลุ่ม โดยเราจะจัดนักเรียนกลุ่มเก่งกลุ่มอ่อนนะคะ แล้วก็กลุ่มปานกลางอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะคะ เพื่อจะเกิดการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เมื่อนักเรียนจัดกลุ่มแล้วนะคะ นักเรียนก็จะได้พืชกลุ่มละหนึ่งชนิด เพื่อจะทำการศึกษานะคะ โดยนะคะนักเรียนได้วาดภาพนะคะ วาดภาพลงไปในกระดาษนะคะ กระดาษ เอ สอง จากนั้นนะคะ ร่วมกันชี้ส่วนประกอบ ตั้งแต่ส่วนของราก ลำต้น ใบ และก็ผล นะคะ ส่วนใบ ส่วนผล ส่วนดอกนะคะ ราก ลำต้น ใบ นะคะ แล้วก็ดอกผลนะคะ ห้า ห้าส่วนประกอบจนครบสมบูรณ์นะคะ บางพืชบางชนิดนะคะ ที่นำมาศึกษา นะคะ จะไม่มีส่วนประกอบครบนะคะ ได้แก่ส่วนของรากลำต้นและส่วนของใบนะคะ นักเรียนก็มองภาพแล้วก็เห็นชัดเจนว่าพืชแต่ละชนิดมีส่วนประกอบ บางชนิดมีครบทั้งห้าส่วน บางชนิดมีครบไม่มีครบทั้งห้าส่วนนะคะ นักเรียนก็สามารถจำแนกแยกแยะได้นะคะ จากนั้นนะคะ เมื่อทำ เมื่อทำการวาดโครงสร้างของพืชเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆก็จะได้มานำเสนอนะคะ หน้าห้องเรียนนะคะ แต่ละกลุ่มก็จะนำเสนอนะคะ พืชของตัวเองนะคะ อย่างเช่นกลุ่มต้นมะเขือนะคะ ก็ได้ออกมานำเสนอนะคะ ได้วาดส่วนประกอบของพืช ซึ่งต้นมะเขือมีองค์ประกอบครบทั้งห้าส่วนนะคะ ส่วนของราก ส่วนของลำต้น ส่วนของใบ และส่วนของดอก และส่วนของผลนะคะ ต้นมะเขือก็นักเรียนก็ตอบได้ครบทั้งห้าส่วนเลยนะคะ ก็ถือว่านักเรียนสามารถเรียนรู้จากสื่อที่เป็นจริงนะคะ ตรงนี้นะคะสามารถเชื่อมโยงได้นะคะ ลำดับต่อไปเมื่อเด็กๆออกมานำเสนอแล้ว คุณครูก็อยากเชื่อมโยงความรู้ว่าเด็กๆทุกคนเนี่ยสามารถตอบส่วนประกอบของพืชได้ครบหรือเปล่านะคะ คุณครูจึงนำแผนภาพนะคะ ของต้นมะเขือนะคะ มาไว้ที่หน้ากระดานนะคะ จากนั้นคุณครูจะสุ่มตัวแทนนะคะ กลุ่มละหนึ่งคนนะคะ ออกมาตอบคำถามนะคะ ครูจะชี้นะคะ ชี้ส่วนประกอบแล้วให้นักเรียนตอบนะคะ ส่วนที่หนึ่งชี้ไปที่ส่วนของราก นักเรียนก็สามารถเขียนแล้วก็ตอบคำถามส่วนของรากได้อย่างถูกต้องนะคะ ชี้ไปส่วนที่ส่วนของลำต้นก็ตอบได้อย่างถูกต้อง ถือว่านักเรียนนักเรียนสามารถตอบคำถามแล้วก็สามารถเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็ตอบถูกต้อง ถือว่าเป็นการวัดผลประเมินผลนะคะ เริ่มต้นขั้นสุดท้ายนะคะ ขั้นสรุปนะคะ เด็กๆและคุณครูก็ร่วมกันสรุปแผนภาพนะคะ โครงสร้างของพืชนะคะ จากนั้นคุณครูก็จะให้นักเรียนนะคะ ได้ทำแบบฝึกนะคะ เรื่องโครงสร้างของพืชนะคะ ร่วมกันทำกิจกรรมทั้ง สามสิบสี่ คนนะคะ จากนั้นคุณครูก็จะตรวจวัดผลประเมินผลว่านักเรียนผ่านเกณฑ์คะแนนทั้ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือไม่นะคะ นี่คือแรงบันดาลใจนะคะ ในการทำกิจกรรมการจัดการเรียนการสอนนะคะ เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง เรื่องส่วนประกอบของพืชนะคะ โดยใช้การจัดกิจกรรมการสอนแบบ ห้า อี นะคะ วันนี้ข้าพเจ้านางสาวรุ่งทิวาคำปรีดา ครูยังไม่มีวิทยาฐานะของโรงเรียนบ้านโนนกกขา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเลยเขตสอง ต้องขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่าน ขอขอบพระคุณมากค่ะ